ครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Talk About Football นะครับ วันนี้ดีใจมากๆนะครับ เพราะว่า ผมนั่งดูยูเว่เอาเอาตรงๆเลยนะวันนี้คืออย่างที่ผมบอกผมดูยูเว่นี่คือทุกแมตช์ทุกแมตช์ไม่สนใจกูจะถ่ายละครอะไรอยู่คือต้องรออ่ะ ผมจะดูอ่ะแล้วบางทีตอนแต่ก่อนผมถ่ายละครคือแบบ ให้ช่างไฟเปิดไว้ผมรีบไปเข้าฉากถ่ายถ่ายไม่ต้องเช็คเทปไม่เข้ามานั่งดูบอลต่ออย่างนี้เลยนะครับผมแบบต้องดูตลอดแล้วดู ดูตลอดแหละแต่วันนี้เอาตรงๆตอนที่ผมมาดูเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่า ผมลุ้นอะไรด้วยนะคือผมผมเชื่อมั่นเลยว่า ยังไง Juventus ก็น่าจะ คือมันเข้ารอบไปแล้วอะ แต่ก็น่าจะที่สองคือแบบยากมากที่ Juventus จะจะเข้าที่หนึ่งวันนี้เพราะว่าเชลซีเจอเซนิตนึกออกไหมแล้วก็อยากคือ Juventus เจอมาโมแค่ตัวเองจะเอาชนะมาโมยังไม่รู้เลยที่บ้านตัวเองกูจะชนะหรือเปล่าเพราะฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวาช่วงหลังเล่นดีแต่ก็ไม่แน่ใจแต่ feeling ผมนะแล้วผมไม่รู้ว่าแฟนบอลยูเว่คนอื่นเป็นยังไงหรือเปล่านะแต่ว่าเออ เจอมาโมไอ้สัสกูมั่วมากเลย ผมเขียนผิด เดี๋ยวไอ้หมูไอ้หมูคือทีมงานของหมูมึงช่วยแก้ถ้ามึงดูอยู่นะมึงช่วยแก้แก้ title หน่อยได้ไหมเพราะว่ากูกูดูยูเว่แต่กูลุ้นคู่เซนิตอะนึกออกป่ะกูเลยเขียนยูเว่เจอเซนิตชนะหนึ่งศูนย์ไอ้เหี้ยกูบ้า เออนั่นแหละอย่างที่ผมบอกผมถึงไม่ค่อยอยากไลฟ์ยูเว่ไงเพราะว่าตอนผมดูยูเว่ผมดูเป็นฐานะแฟนบอลไม่ได้นักวิเคราะห์นึกออกป่ะ เออ ฮาเลยมึงยูเว่ชนะเซนิตหนึ่งศูนย์ไอ้เหี้ยพอกูลุ้นเซนิตมากกว่ากูลุ้นคู่ตัวเองอีก อ่ะโอเคเดี๋ยวให้แก้ไปนะครับอ่ะฝากถ้าสมมติคนอื่นเขาเข้ามาทีหลังแล้วเขาถามว่าเฮ้ยเจอมาโม่นู่นนี่ก็ช่วยฝากบอกเขาในแชทด้วยแล้วกันนะครับช่วยๆกันเออ นะครับนั่นแหละ แต่อย่างที่ผมบอกอ่ะคือผมดูยูเว่แบบนี้คือเราไม่ได้ไม่ได้ลุ้นอะไรมากลุ้นฟอร์มตัวเองให้ตัวเองชนะได้เล่นดีก็พอใจแล้วเพราะว่าเข้ารอบไปไม่น่าจะเข้าที่หนึ่งหรอกเพราะเชลซีไม่น่าจะพลาดนะครับ พอเรามาดูยูเว่เนี่ย ก็เดี๋ยวผมพูดถึง line up ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงไมโครทาเลยนะครับอ่ะฝั่งของเซนิตนะครับมาในแผนห้าเอ้ยไม่ใช่เซนิต มาโม่นะครับมาในแผน ห้า สี่ หนึ่ง นะครับโกเป็นเดียวาร่านะครับโอเซนมอยแซนเดอร์นิวเซนนะครับเอาเฮ อัลเมดฮอตซิชนะครับแล้วก็เบอร์เกตเป็นกองหลังห้าตัวนะครับบีบันเซวิชคริสเตียนเซนแล้วก็นักเตะที่ผมชอบชื่อมากที่สุดนะครับบองเก้อินโนเซนต์นะครับไร้เดียงสามากนะมึงเนี่ยแล้วก็เออร์ดาวราคิปนะครับเป็นกองกลางสี่ตัวนะครับแล้วก็เมียโก้โคลักเป็นกองหน้าเป้านะครับส่วนฝั่งของยูเว่นะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่หลังๆมาเริ่มเล่นดีแล้วโดยการใช้แผนนี้แล้วจำได้ไหมมีใครจำได้บ้างกดเก้านะว่าผมบอกให้ยูเว่ผมอยากให้ยูเว่เล่นแผนอะไร สี่ สอง สาม หนึ่ง กูพูดตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วตอนมันฟอร์มที่มันจะเล่น สี่ สี่ สอง อยู่ได้พอมา สี่ สอง สาม หนึ่ง ฟอร์มมันดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ามี holding midfield สองตัวกองกลางเล่น สี่ สี่ สอง แม่งหลุดตลอด ใช่ไม่ว่าจะเป็นแม็กเคนนี่จะเป็นคู่ลาบิโอจะเป็นโลคาคู่ใครก็ตามเนี่ยแม่งหลุดตลอดเพราะมีเซนเตอร์มิดฟิลด์สองตัวมันขึ้นไปเติมแล้วก็หลุดตำแหน่งเพราะปีกซ้ายปีกขวาเราทำเหี้ยอะไรมากไม่ค่อยได้ นะครับคือมันเป็นเล่นเกมรุกอย่างเดียวอ่ะใช่มันต้องรอเล่นเกมรุกจะให้คีเอซ่าลงมาจะให้คูรูเซฟสกี้ลงมาต่ำเพื่อฮะมันก็ถูกแล้วเล่นแผนนี้แหละนะครับ เริ่มต้นนะครับโกเป็นเปรินนะครับโคนี่เดเวนเตอร์นะครับเป็นเด็กดาวรุ่งนะครับได้ลงเป็นแบ็คขวาตัวจริงนะครับอเล็กซานโดแบ็คซ้ายนะครับแล้วก็โบโนชีคู่รูกานี่เป็นคู่เซนเตอร์และราบิโอกับอาตูเป็น holding midfield สองตัวแบร์นาเดสกี้เดบาร่าเบตันคัวเป็นตัวรุกสามตัวแล้วก็ มอยเซ่พี่ตู้เซินเจิ้นคีนนะครับเป็นหน้าเป้านะครับเริ่มต้นเกมมา Juventus ก็ฟอร์มดีเหมือนกับตอนที่เล่นกับ เล่นกับไอเนี่ยเจนัวผมไปแล้ว ฟอร์มดีเหมือนกับตอนที่เล่นที่เจนัวแต่ยังไม่เท่านะครับ tempo วันที่เล่นกับเจนัวเก้าสิบนาที tempo แม่งดีมากถ้าใครใครได้ดูไหมกดหนึ่งนะครับแฟนยูเว่ แมตช์เจอเจนัวแม่งเล่นดีมากเพราะว่ามันแบบโอ้โห press เร็ว แทบจะ gegenpressing แต่มันไม่ได้ gegenpressing นะแต่มันแทบจะ gegenpressing เลยเพราะว่า gegenpressing มันต้องรีบไปบีบเอาบอลคืนแล้วพยายามจะสร้างจะลุกต่อเลยใช่ไหมแต่ Juventus พอมันแย่งบอลกลับมาได้มันยังมีการถ่ายเทบอลนะครับก็คือเป็น pressing หนักมากเล่นดีมากนะครับทั้งเกมเลยแต่ยิงไม่ค่อยได้ไม่ค่อยคมนะครับวันนี้เราเริ่มมาก็เหมือนจะ สานต่อฟอร์มที่เจอเจนัวแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบหวือหวามากเพราะว่าเด็กมันก็ลงเยอะแล้วก็อย่างก็คือ Juventus มันเล่นดูเชิงไปด้วยนะครับแต่มันก็ถือว่าทำได้ดีนะครับวันนี้มีการถ่ายเทบอลที่ผมชอบนะครับคือเริ่มต้นเกมมาถ่ายเทบอลดีมากนะครับแล้วอาตูต้นเกมก็มีการแบบ แปะดีมากนะครับแล้วเอาตัวรอดหลบออกมาจากแผงกองหลังในแผงกองกลางตัวรับตรงนั้นน่ะได้ดีมากนะครับชิ่งกับลาบิโอก็ยังโอเคแต่ลาบิโอผมว่า แรกๆก็ดูแบบเก่งๆอยู่ดีบาร่ามอยเซคีน พวกนี้โอเคนะครับเป็นทันครัวผมว่าแกยืนเป็นตัวรุกจริงแต่คือแกลงมาช่วยเป็นกองกลางอีกตัวนึงด้วยก็หน้าที่แกก็เหมือนช่วยกันกับลาบิโอกับเบนกับอาตูกันทำหน้าที่แบบ ปิดทองหลังพระไปหน่อยแต่ก็คือไม่ได้เล่นดีอะไรมากแต่คนที่ผมว่าเล่นดีที่สุดเลยนะตอนครึ่งแรกนะผมต้นเกมเลยนะผมว่าต้องบอกเลยคนนี้นะครับฟอร์มหลุดมาเกือบทุกแมตช์นะครับแต่แมตช์นี้คือแม่งเด่นจริงๆนะครับเฟเดริโกแบร์แบร์เดสกี้นะครับโอ้โหสุดตีนมากพี่หมีของเราเนี่ย สุดยอดนะวันนี้โอ้โหดูหวือหวามากดูแบบเล่นกระตือรือร้นนะครับมีการชิ่งบอลดีเปิดบอลดีและท้ายสุดก็ว่าเปิดบอลให้มอยเซ่คีนหม่งเข้าไปได้อย่างสวยงามและเปิดไซด์ก้อยด้วยนะครับสุดยอดผมชอบมากจังหวะนั้นแล้วก็แบร์เดสกี้ก็วิ่งกันดีหาช่องดีจ่ายบอลดีเล่นง่ายไม่ได้เลอะเทอะมากนะครับแล้วก็มีการแบบปล่อยให้โคนี่เดวินเตอร์ซึ่งเติมเกมดีมากปล่อยให้ overlap ขึ้นไปเล่นกันสองคนผมว่า work มากมีใครคิดเหมือนผมบ้างกดเก้านะครับที่แบร์นาเดสกี้แบบ วันนี้ครึ่งแรกนี้ต้องบอกเลยว่าเขาทำดีมากดีบาร่าอีกคนหนึ่งที่ผมชอบนะครับคือในในการเล่นนะครับส่วนฝั่งของมาโม่ก็ไม่มีอะไรมากตอนแรกก็คือเหมือนพยายามจะเล่นรัดกุมแน่นๆแล้วพยายามที่จะเคลียร์บอลทิ้งอย่างเดียวยังไม่ได้คิดถึงจะโต้กลับเลยเพราะ Juventus ขึงเกมดีนะครับแต่ก็ทำประตูที่สองไม่ได้หลังจากประตูแรกเสร็จปั๊บเกมยูเว่มันเครียดกดดันตัวเองพยายามสร้างไปแล้วหลายครั้งมากก็ทำไม่ได้มอยเซ่คีนก็ทื่อเหลือเกินนะครับในหลายจังหวะแบร์เดสกี้หลังจากนั้นก็เริ่ม drop ลงมาหน่อยอาจจะใช้แรงในต้นเกมเยอะไปหน่อยนะแผแต่แผงกองหลังวันนี้ก็พลาดน้อยนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวมากแต่อเล็กซานโดเห็นได้ชัดเลยว่าแบบหมดแล้วอย่างที่เพื่อนผมในกลุ่มนะครับก็พูดมาเหมือนว่าเล่นอย่างกับขี้ติดตูดจริงนะครับคือเหมือนแบบมึงแปลกๆอ่ะ <laughs> จะเร็วก็ไม่เร็วแต่จะจะช้าก็ไม่ช้าดูเหมือนจะฟิตแต่ก็ไม่ฟิตดูเหมือนดูเหมือนบางทีแต่มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ฟิตอะไรมันงงๆอ่ะเหมือนอเล็กซานโดมันเหมือน เหมือนโดนต่อยไปทีนึงแล้วก็ยังงงๆยังมึนๆอยู่นะครับก็เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้นะครับแต่แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่ามาโม่ครึ่งแรกก็ทำอะไรยูเว่มากไม่ค่อยได้ส่วนครึ่งหลัง ครึ่งหลังเนี่ยดีบาร่าไม่รู้เป็นไรถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับไม่รู้ว่ามีอาการบาดเจ็บหรือเปล่า save ตัวหรือเปล่าอาจจะเจ็บนิดๆหน่อยๆเก็บตัวไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าดีบาร่าก็ หลังๆมาก็เป็นนักเตะแข้งแก้วนะครับก็พังง่ายนะครับก็ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวไปเก็บไว้ก่อนก็เป็นไปได้เดี๋ยวเราต้องมาดูข่าวทีหลังนะ แต่เอาพี่โมเราลงมานะครับโมลงมาคู่กับมอยส์คีนก็ก็ดูเหมือนจะสร้างอะไรกันได้แต่มันปฏิปต่อกันไม่ค่อยได้สองคนนี้ แต่ Juventus ก็เล่นดีขึ้นนะมีแบบอาตูอะไรก็ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ท้ายสุดก็สร้างโอกาสเยอะมากแต่ทำประตูที่สองไม่ได้คือมันยิงทิ้งยิงขว้างเยอะมากนะครับปิดเกมไม่ได้แต่ท้ายที่สุดมันมีช่วงที่เมาโม่มันพยายามที่จะสร้างเกมลุกขึ้นมากูจะพูดเซนอีกแล้ว พยายามจะสร้างเกมลุกขึ้นมาพยายามจะโต้แต่ก็บางช่วงแต่โดย โดยรวมแล้ว Juventus ก็ถือว่าเอาชนะ หนึ่งศูนย์ ไปได้แบบ เหมือนจะสบายแต่จริงๆก็ไม่สบายมากนะครับแต่แต่ก็ถือว่ามันเป็นหนึ่งในขั้นบันไดที่ Juventus พยายามจะกลับมาในจุดที่ตัวเองควรจะเป็นก็ถือว่าทำได้ดี จบเกม หนึ่งศูนย์ นะครับ ในการเล่นของยูเว่เนี่ยเอาตรงๆเอาตรงๆเลยนะวันนี้ที่ผมอยากให้ Juventus มันไอ้นี่เพราะว่าผมแค่รู้สึกว่าผมไม่อยากให้ฟอร์มของยูเว่ซึ่ง ฤดูกาลนี้มันคือ มั่วซั่ว หาความสม่ำเสมอไม่ได้ เล่นดีเนี่ยบางทีเล่นดีมากเกมนึงแล้วอีกเกมนึงเล่นอย่างเหี้ยแล้วก็เหี้ยแล้วก็เหี้ยแล้วก็มาดีสักเกมนึงแล้วตกไปอีกแต่ช่วงหลังๆตั้งแต่แพ้เชลซี สี่ศูนย์ เนี่ยมันฟอร์มมันเริ่มปฏิปต่อได้ยังมีความเคี่ยวอยู่กลับมาแล้วมีความแบบเออเล่นดีขึ้นมีสร้างสรรค์เกมได้มีมีมีแบบสร้างจังหวะได้ไม่ใช่แบบทำอะไรไม่ได้นึกออกปะหลังๆมาดีขึ้นผมก็แค่อยากให้ Juventus ชนะมาโม่วันนี้เข้าที่สองตามปกติว่า ไม่คิด ว่าเชลซีจะมาสะดุดหรอก วันนี้ผมหวังว่า Juventus จะมาเล่นดีแล้วเอาชนะ โดยที่ไม่เสียประตูกับการเจอมัลโม่ได้แค่นั้นจริงๆผมพูดตรงเลยผมพอใจแล้วเพราะผมอยากให้ Juventus สานฟอร์มต่อได้ และให้มันแบบมีความสม่ำเสมอเข้ามามีใครเป็นแฟนยูเว่คิดเหมือนผมบ้างกดเก้านะคือเราต้องการแค่นั้นน่ะเพราะว่าเราหาความสม่ำเสมอไม่ได้ทั้งฤดูกาลเราแค่ต้องการให้ Juventus มันกลับเข้าสู่ลู่สู่ทางเหมือนรถไฟที่ตกรางแล้วกลับเข้ามาอยู่ในรางอ่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็แค่ โอเคเอาทีละแมตช์ไปเรื่อยๆเหมือนที่ผมพูดตอนที่แมนยูฟอร์มตกเชลซีฟอร์มตกลิเวอร์พูลฟอร์มตกอ่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดหาความสม่ำเสมอหาตัวเองกลับมาได้ให้มีเข็มทิศเหมือนเดิมว่าเรามีเป้าหมายตรงไหนแล้วไปทีละแมตช์สนใจแค่ทีละแมตช์ไม่ต้องมองการไกลเราต้องการแค่นั้นจริงๆนะครับแล้วผมเชื่อแฟนยูเว่ทุกเกือบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เพราะเราอยู่กันในกลุ่มเราคุยกันประจำอยู่แล้วเราต้องการแค่นั้น หาความสม่ำเสมอได้แค่นั้นแหละแต่แม่งเสือกมีอะไรที่แปลกๆเว้ยระหว่างที่เราดูกันอยู่ผมก็คุยไลน์กันในกลุ่มยูเว่กันเองด้วยแล้วก็อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้ดูยูเว่เพราะวิเคราะห์ผมดูยูเว่เพราะว่าผมเป็นแฟนบอลยูเว่แล้วดูเพื่อสนุก เราก็คุยกันอยู่แล้วอย่างคือผมก็ดูสองจอแม่ง เชลซีแม่งขึ้นนำเร็วมากผมก็คิดในใจตั้งแต่นาทีที่สองนาทีที่สามอ่ะเนี่ยก็เชลซีไหลแล้วเราสนใจแค่ยูเว่ดีกว่าสักพักหนึ่งเว้ย สักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้มีลางสังหรณ์อะไรด้วยเอาเอาตรงๆเลยนะคือแบบไม่คิดยังไงก็ยังไม่คิดเลยว่าเชลซีจะจะโดนนะครับแต่ท้ายที่สุดคลาวดินโญ่เข้ามาตีเสมอได้ตอนท้ายครึ่งแรก พอตีเสมอได้เสร็จปั๊บผมคิดในใจเออเสมอไปก่อนอย่างน้อยมีโอกาสลุ้นเว้ยแต่ที่สำคัญณตอนนั้นเนี่ยในครึ่งแรกกูยังสนใจคู่กูอยู่ ไม่ได้สนใจเรื่องเชลซีเดี๋ยวเชลซีมันก็ยิงได้แหละสนใจแค่ยูเว่อยู่เพราะว่า หนึ่งศูนย์ ที่เรานำอยู่เราก็ไม่คิดว่าเราจะชนะ ใช่ป่ะคือถ้าเป็นแฟนเชลซีดูเขาคงคิดในใจโอ้โหแฟนยูเว่ตอนนี้ happy โอ้โหรีแบบโคตรซุปเปอร์เลยเอาตรงยังไม่ happy ไม่ได้สนใจคู่นั้นหรอกสนใจคู่กูเองเนี่ยแหละว่ากูจะชนะหรือเปล่ามาโม่เนี่ยนึกออกว่าไอเชลซีโดนตีเสมอเดี๋ยวมันก็ขึ้นนำเดี๋ยวมันก็ทำอะไรได้ไอคู่เราเนี่ยแหละ แม่งโดนนำอยู่ หนึ่งศูนย์ บุกเขาทั้งเกมเนี่ยยิงทิ้งยิงขว้างเดี๋ยวโดนสวนตู้มาทีเดียวโดน หนึ่งหนึ่ง เลยใช่ไหมก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอเริ่มมาคิดคือตอนที่อาร์สมูนมายิงนาทีสี่เอ็ดได้เนี่ยแหละ สองหนึ่ง แล้วหลังจากนั้น คือ สองหนึ่ง นี่คือแฟนยูเว่และผมเนี่ยดีใจกันโคตรๆแล้วนะไอ้เป็นไปได้ว่ะมีโอกาสลุ้นแล้วเว้ย สักพักหนึ่ง เซนิตหลุดเดี่ยวไปเสือกยิงไม่เข้าถ้า สามหนึ่ง เนี่ยเราจะดีใจกันมากแต่พอเป็นจังหวะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมนี่ใจหายเลยนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ ผมอธิบายไม่ได้วิทยาศาสตร์ก็อธิบายไม่ได้แต่มันเหมือนแบบ feeling จากการที่เรามีประสบการณ์ดูบอลกันไปเยอะผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกเหมือนผมเว้ยคือมันปิดเกมไม่ได้และจังหวะสำคัญพลาดเนี่ยพอมันเป็นอย่างนั้นน่ะโมเมนตัมมันจะโยนไปอีกฝั่งนึงและอีกฝั่งนึงแม่งจะได้แล้วคือเหมือนคืนนี้ไม่ใช่วันของกูและอะไรประมาณนั้นน่ะพอเซนิตขึ้นนำ สามหนึ่ง ไม่ได้ผมก็เริ่มเอกเริ่มเสียวแล้วแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็มาดูฝั่งยูเว่ต่อก็คิดว่าเดี๋ยวครึ่งหลังเชลซีแม่งก็ยิงได้แน่นอนพอมาดูครึ่งหลังผมก็ซีเรียสกับยูเว่อยู่ว่ายูเว่จะตีจะโดนตีเสมอหรือเปล่าจะยิงขึ้นนำลูกที่สองได้ยังผมและแฟนบอลยูเว่หลายคนค้นหาลูกที่สองของยูเว่นานมากอ่ะ เหมือนหาเข็มในมหาสมุทรอ่ะเมื่อไหร่กูจะเจอประตูที่สองวะไม่หลุดแล้วยิงทิ้งยิงขว้างโอ้ยมาคีจะเข้าอยู่แล้วโอ้ไม่เข้าโอ้โมราต้าจะจะโอ้โหแบบลุ้นกันโคตรๆแล้วก็ยังไม่ขึ้นแล้วท้ายที่สุดโรเมลูพี่ตู้ลูกากูก็มายิงตีเสมอให้กับเชลซีหลังจากนั้นผมก็รู้แล้วว่าผมปิดเลยผมก็รู้สึกแล้วว่าเออเดี๋ยวเชลซีแม่งยาวเดี๋ยวคราวนี้เออสามสองสี่สองแน่นอนแล้วสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็เก็บมาดูสกอร์ตลอดระหว่างที่ดูยูเว่เฮ้ยยูเว่ยังนำหนึ่งศูนย์อยู่เว้ยเชลซียังเสมอ สองสอง อยู่หรือว่าหรือว่าเชลซีจะเสมอได้วะ แล้ว นาทีที่ผมฝันสลายก็คือนาทีที่แปดสิบห้าทีโมแวร์เนอร์มายิงประตูนี้ผมไม่ได้ดูเพราะผมปิดไปแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้จบลุ้นมาตั้งนานมาโดนท้ายเกมจริงๆนะครับแล้วเชลซีขึ้นนำ สามสอง ไม่คิดแล้ววันนี้วันนี้แวร์เนอร์แม่งยิงดีด้วยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปดูเต็มเกมพรุ่งนี้มาไลฟ์เกี่ยวกับเชลซี เพราะว่าแบบเชลซีแบบแวร์เนอร์กลับมาแล้วอ่ะประมาณนี้ได้มาแบบมีความสำคัญต่อเกมของเชลซีเป็นตัวสำคัญแล้วคล้ายๆกับเทพโอริกีที่ยิงให้ลิเวอร์พูลในช่วงนี้ก็กำลังใจมาอารมณ์เดียวกันแวร์เนอร์มันขาดกำลังใจก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาไลฟ์เรื่องแวร์เนอร์ว่าเออนี่มันเป็นจุดเริ่มที่จะจุดชนวนให้แวร์เนอร์กลับมาแบบเริ่มมีความมั่นใจหรือเปล่า นะครับก็คิดแล้วว่าไม่ได้ไม่ไม่คิดหรอกว่าจะได้ที่หนึ่งแล้วก็ทำใจกับได้ที่สองแล้วไม่เป็นไรอย่างน้อยเข้ารอบไปเจอที่ไม่อยากเข้าที่สองเพราะว่ามันไปเจอทีมแบบโอ้โหมันมีทีมโหดๆทั้งนั้นแมนยูบาเยิร์นพวกเนี้ยไม่อยากเจอนะครับก็เลยคิดในใจว่าเออไม่เป็นไรเราเข้าที่สองก็ยังดีกว่าตกรอบนะครับ แล้วก็ Juventus ก็จบแล้วพอจบเกมเสร็จปั๊บผมก็นั่งคุยกันในกลุ่มนู่นนี่แบบเออเสียดายแต่ไม่เป็นไรหรอกเราได้ที่สองไปเชลซีมันก็สมควรไปก็ไม่เป็นไรฮะ ไม่ซีเรียสอะไรมากสักพักหนึ่ง ผมก็แบบ ลองไป refresh ใน live score ดูสักทีดิ กด refresh ดูเฮ้ยสามสามผมตกใจมากรีบเปลี่ยนไปดูเลยได้เห็นภาพช้าโหแบบจังหวะนั้นยิงสวยมากแล้วก็ตีเสมอ สามสาม แล้วก็มาลุ้น เยี่ยวเหนียวจนถึงเป่าหมดเวลานะครับว่าเชลซีจะมาแซงนำ สี่สาม ได้หรือเปล่าแล้วท้ายสุดก็ตกใจว่า เฮ้ย เราเข้าที่หนึ่งแบบงงๆนะเพราะว่า หลังจากที่แพ้เชลซีไป สี่ศูนย์ ก็ไม่คิดแล้วว่าจะได้เพราะว่าถ้าแต้มเสมอกัน head to head เชลซีก็ดีกว่าประตูได้เสียเชลซีก็ดีกว่าเออมันไม่มีทางแล้วแหละ ที่จะได้เพราะไม่คิดว่าจะเชลซีมันจะมา drop แต้มกับเซนเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กหรอกแต่ท้ายสุดก็ เข้ารอบทั้งคู่นะครับก็ยินดีด้วยกับแฟนเชลซีนะครับแล้วก็ยินดีมากๆด้วยกับแฟนบอลยูเว่เพราะว่าฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่เรามีปัญหาเยอะมากเราไม่เคย เราไม่ได้ เราไม่ได้ดีใจขนาดเนี้ย มาตั้งแต่แมตช์แรกที่เราชนะเชลซีอ่ะนึกออกป่ะคือฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่เริ่มต้นได้แย่มากเพราะว่าเราเสียโรนัลโดไปนะครับเป็นกองหน้าดาวดังของเราที่เราพึ่งได้พึ่งไว้พึ่งหลายอย่างไปตอนต้นฤดูกาลนะครับเราเราเริ่มต้นฤดูกาลนี้จากการที่โดมาหม่งทำให้ Juventus กลับมาชนะ สามสอง ได้นาทีท้ายๆแต่ท้ายสุดถูก วี เอ อาร์ ตัดสินว่าไม่ให้ประตูยกเลิกไปก็นั่นคือมันเริ่มต้นจุดชนวน feeling แย่ๆตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วหลังจากนั้นโดก็ย้ายไปแมนยูแล้วก็เราก็ไม่มีกองหน้าเราก็ฟอร์มแย่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแมตช์ที่ทำให้เรารู้สึกกระตือรือร้นและ happy มากก็คือแมตช์ที่เราพลิกล็อกชนะเชลซีในแมตช์แรกได้แล้วก็ จนถึงวันนี้เราเพิ่งมาได้รู้สึกดีใจโคตรๆอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ฤดูกาลนี้ในลีกเราก็แย่มากแล้วก็อย่างฟอร์มแชมเปี้ยนส์ลีกเราก็จริงๆมันดีตลอดจนกว่าโดนเชลซีตบไป สี่ศูนย์ ซึ่งมันก็เลยทำให้เรารู้สึกมันก็แบบเซ็งเหมือนกันนึกว่าแต่วันนี้คือวันที่แบบงงๆซึ่งเอาตรงๆนะผมดู ยูเว่มานานมากแล้วอะมันไม่ค่อยมี feeling แบบนี้นะไอ้พวก feeling ผมในฐานะแฟนบอลยูเว่ผมก็เคยอิจฉาลิเวอร์พูลที่แบบไอ้เหี้ยมึงโดนเอซีมิลานนำ สามศูนย์ แล้วกลับมาชนะกลับมาตีเสมอ สามสาม ได้แล้วไปยิงจุดโทษชนะอย่างเงี้ยพวกปาฏิหาริย์เงี้ยผมไม่ค่อยได้ได้สัมผัสกับยูเว่นึกออกป่ะ แล้วก็เหมือนแบบโดน โดนเอ้ยนำส่วนมากผมจะโดนแบบ ยูเว่นำลาซิโออยู่สิบ สิบเอ็ดแต้มท้ายสุดมาโดนแซงเสียแชมป์อะไรเงี้ยผมจะโดนแบบนั้นนะนำอยู่แล้วมาโดนท้ายเกมบอลยูโรสองพันนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ฝรั่งเศสจนถึงท้ายเกมโดนวิวตอตีเสมอแล้วมาโดนเตเซเก้ golden goal อะไรเงี้ยมันจะเสียดายแบบนี้ตลอดนึกออกปะเนี่ยแหละขอสักครั้งหนึ่งที่อย่างน้อยเราก็ได้เข้าที่หนึ่งแบบงงๆเพราะว่าถ้าเราเข้าไปเจอพวกทีมฟอร์มดีๆทีมใหญ่ๆตอนนี้ผมว่าเราสู้ไม่ได้เพราะกองหน้าเป้าเราไม่มีอย่างน้อย มีโอกาสที่จะเจอง่ายกว่าคือผมไม่ได้บอกว่าจะเจอง่ายนะเพราะเข้ารอบไปแม่งโหดทุกทีมอะแต่อย่างน้อยคือมีโอกาสที่ไม่เจอพวกมหาเทพ แค่นี้ผมก็รู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็ดีขึ้นมาหน่อยแล้วแต่ผมบอกได้เลยว่า Juventus เนี่ยต้อง เสริมทีมแบบจริงจังหน่อยตอนมกราเพราะว่ากองหน้าเราไม่ไหว กองหน้าไม่ไหวจริง มอยเซ่คีนแม่งคือแบบ ลูกากูแบบ ตัด ulti ตัดพลังแฝงทุกอย่างออกไปอ่ะ เป็นลูกากูแบบล้างล้างพลังแฝงออกไปแล้วเหลือแค่นี้คือลูกากูอ่ะลูกากูเวอร์ชั่นล่างปกติอ่ะนึกออกปะแล้วก็แบบร่างแบบปกติจริงๆยังไม่มีอะไรเลยอ่ะผมรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นอ่ะที่ที่แบบเป็นลูกากูที่ไม่เร็วเท่าไม่แข็งเท่ายิงไม่คมเท่าอ่ะนึกออกว่า ส่วนโมราต้าก็ ผมว่าเขาไม่เหมาะกับการเล่นแบบนี้นึกออกว่าเขาเหมาะเป็นสไตล์ที่มีตัวเป็นคอยค้ำไว้ให้แล้วโมราต้าตัวสอดอ่ะพอมันเล่นเป็นหน้าเป้าตัวเดียวมันมันมันไม่เข้าทางไงมันอาจจะโฮอัพบอลได้แต่มันก็ไม่ได้ดีมากเพราะฉะนั้นผมอยากได้กองหน้าแบบ ซึ่งไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะแต่สิ่งที่ผมหวังคืออยากได้เมาโรปี้เมียเพื่อนอีคาดี้ หรือไม่ก็ลูก้าโยวิช หรือไม่ก็ถ้าแต่เนี่ยยากหน่อยก็คือวลาโฮวิชซึ่งฟีออก็ไม่น่าจะปล่อยมาแถมแม่งแพงอีกก็ไม่รู้ยูเว่จะมีจะช่วงนั้นจะซื้อได้หรือเปล่า ผมก็เลยคิดว่าเออหวังเปอร์เซ็นต์สูงสุดก็เมาโรปี้เมียเพื่อนเนี่ยแหละนะครับเพราะว่า ดึงอยากได้มานานแล้วเมาโรก็อยากจะมา เมียก็อยากจะอยากจะมาอะไรเงี้ยคือมันเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ทางเปเจก็ไม่ได้อยากจะได้เก็บไว้ขนาดนั้นก็ดีอ่ะผมว่าถ้าได้มาก็ดีนะยืมมาก่อนแล้วอะไรก็ได้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับแต่ Juventus ต้องเสริมจริงๆนะครับส่วนผมว่าแบ็กซ้ายเนี่ยผมว่าควรจะเป็นเปเลกรินีเป็นตัวหลักแล้วก็สลับกับเดชิลิโออะไรบ้างอเล็กซานโดก็ลงมาปรับปลายบ้างแต่ว่าตัวหลักไม่ควรจะเป็นอเล็กซานโดแล้วพูดตรงๆนะครับส่วนแบ็กขวาเนี่ยตอนที่ดานิโลเจ็บอยู่เนี่ยผมก็ว่าเป็นควาดาโดต้องเป็นตัวหลักอยู่แล้วถึงถึงดานิโลมาก็ต้องควาดาโดตัวหลักควาดาโดเป็นแบ็กที่ดีที่สุดของเราแล้วแล้วก็ผมอยากให้ กุนซือเราอ่ะให้โอกาสโคนี่ดีวินเตอร์หน่อยผมไม่ได้หวังว่าเขาจะเล่นดีทุกแมตช์นะผมว่าเดี๋ยวมันก็มีพลาดมีนู่นมีนี่แหละแต่ผมอยากให้อยากให้มันได้โอกาสหน่อยเพราะว่ามันดูฟอร์มดีทรงดูดีมากนะครับทักษะความนิ่งอะไรอย่างเงี้ยมีความเร็วกล้าเล่นเกมรุกเนี่ยถามว่าลงมาเดี๋ยวจะมีพลาดมีนู่นมีนี่ไหมแน่นอนแต่อยากจะให้ให้โอกาสหน่อยเพราะว่า แบ็คเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นไอ้เหี้ยเดชิลิโอพลาดมากี่พันครั้งแล้ว ถูกป่ะ ลูกานี่พลาดมากี่ร้อยรอบแล้วเป็นเซนเตอร์เนี่ยโบพลาดมากี่ครั้งแล้วให้เด็กมันได้เล่นบ้างเหอะไม่รู้จะซื้อเด็กมันทำไมถ้ามึงจะไม่ให้โอกาสเขาอะ ซื้อมาปล่อยให้คนอื่นยืมแล้วก็ขายเขาไปแล้วซื้อกลับมาแพงตลอดอะไม่รู้เป็นอะไรนึกออกมาให้โอกาสมันไปเถอะ ก็อยากเห็นหน่อยนะครับส่วน หวังว่ากองหน้าจะมาแค่นั้นแหละนะครับก็ happy วันนี้นะครับที่เราเราได้เข้าที่หนึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราไปเจอใครนะหวังขอเจอง่ายๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีศักยภาพพอที่ไปสู้กับเขามากหรอกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดูเชลซีให้จบเต็มเกมแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์เชลซีนะครับตอนนี้ผมขอไปดู คู่แมนยู ยังบอยเบิร์นกับ บาซ่ากับ กับบาเยิร์นนะครับผมจะดูสองแมตช์นะครับก็ขอบคุณมากนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ